เอ้า
อย่าพึ่งดิ
ใครหาย
อย่าพึ่งดิเป็ดอย่าพึ่งเออ เจ็ดหกห้าสี่สามสอง
เอาเลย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 
หนึ่งลุย เอ้ยจะมาแย่งเดิน รู้ละ ดูบนก่อน
ไอ้ไผ่หายไปไหนอะไผ่
รู้ละเห็นละนั่นใครนะ เห็นนั่นใครนะ <laughs>
เอ้ย
เห็นเอ็ด
มึงมีดคมว่ะ
ครั้งเดียวตาย
ได้ยินเสียงเพลงไหมนี่
อือหือปิดเพลงจะฟังเสียง
ไม่
รู้ละ
บอกแค่นี้แหละเลส บอก
รู้ละ
บอกว่าเลสทูเฉยๆแค่นี้แหละ
อ๋อรู้แล้ว นี่ไง
<laughs> เออเออ
อ๋อ อีกคนนึงอ่ะ
อีกคนนึง
ใบแบบ
<laughs> ไม่บอกไม่บอก
ใบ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  เฮ้ยนั่นใครน่ะเห็นนะ
โอ้ย ใจใหญ่ใจใหญ่
อันนี้ให้สี่สิบวิก่อน
ขอรู้แล้วทำไมเรื่องนี้ ไม่ได้แอมหรอก <laughs> ฮ่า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  ถ่ายอยู่นะเนี่ย ถ่ายทำไมวะ
เล่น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  ระหว่างแคลนเรา
อ๋อ เออถ่ายลงถ่ายลง
หลุดอีกแล้วครับ
โอเค เป็ดไปด้วยกันเป็ด อืมมันน่าจะอยู่แถวนี้แหละนะได้ยินอยู่
ไม่ได้แอมกูหรอก
รู้ละเห็นละ นั่นน่ะขาใครล่ะเห็นนะ อยู่ เป็ด
เอะเอะเอะ ดื้ออีกดื้ออีกดื้ออีกห่านี่
อยู่ไหนบอกหน่อย
อ้า
รู้ละ เขาจะวางระเบิดนะ
เอ้ย
<laughs> อยู่ อ๋อรู้แล้วมันมันชอบไปอยู่แต่ทานเขามันก็ต้องเดินไปละ ตอนนี้ ใบหน่อย นั่นไงเห็นขาใครน่ะ มันอยู่ไหนอ่ะหาไม่
ซองเล่นลูกซอง
ไม่เอาซองอะ เล่นซองมันเป็น
เฮ้ยบีนี่ใครน่ะเห็นไหม
ชิบหาย
ที่ได้ยินเสียงใครเดินอ่ะปิดเพลงปิดเพลงดิ
ไม่ไม่ปิด
<laughs> เพิ่มความยากใช่ไหม
<laughs>
เป็ดเราไปด้วยกันเป็ดหาด้วยกันเอ้ยรู้แล้วอาจจะอยู่ในห้องนั้นก็ได้ อาจจะอยู่ในห้องที่เองหา ไม่มี ดูแต่ที่เดิมๆเลย ที่เสียงส่งไปนะ บายหน่อยเร็ว สี่วิสี่นาทีแล้วบายเร็ว สี่นาทีแล้วบายบาย
ไม่
<laughs> บาย ได้ยินเสียงใครเมื่อกี้นะ อึ๊บเอ้ยนั่นใครน่ะ เป็ดบนเป็ดเป็ดบนเป็ดเป็ดบน เป็ดหาเราเป็ดบ้านเป็ด เป็ดบ้านเป็ด เมื่อกี้
เฮ้ยเดินมาเจอกันเฮ้ย
บอกแล้วแถวนั้นแหละเห็นอยู่หนึ่งคนน่ะ บอกแล้วเขาได้ยิน หลบแถวนี้เหรอได้ยินนะ เดี๋ยว
เฮ้ยจะเดินเร็วไปไหนเอื้อ
ก็บอกแล้วต้อน ต้อน
เดี๋ยวตายแล้ว
อีกคนนึงอ่ะใบเร็วใบ ใบ ใบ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 
มีคนนึงอยู่กลางกลางเรือเลย
อ๋อรู้ละมีที่ซ่อนอยู่กลางเรือ
บอกแค่นี้แหละ แต่เขาไม่บอกว่ากลางเรือบนหรือกลางเรือล่างไม่บอกนะ <laughs>
กลางเรือเขาก็รู้
รู้ด้วย โปรมอง
<laughs> อ่ะ
<laughs> เดี๋ยว
ไม่หนึ่งนาทีซ่อน
ขอขอขอก่อกวนมันกัน
กวนมาฆ่าทิ้งอ่ะ เฮ้ยปิดเพลง
ก็ก่อกวนยังไง
เป็ดไปอยู่ เป็ดไปอยู่ท้องเดียวกัน เป็ดไปอยู่ท้องเดียวกันนะ
ไม่ <laughs> บอกแล้วเป็ดมันมันเพลง <laughs>
อ๋อรู้ละอยู่ไหน อีกสิบวิ ค่อยเริ่ม
ฟังเสียงไม่ออกเลย <laughs> อย่างนี้ละมัน
เป็ดทำยังไงให้กระโดดไปไกลนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงลดเสียงเพลงก่อน
นี่นี่ นี่นี่ เดี๋ยวพึ่งดิ ที่เดิมอ่ะ เอ้ยนั่นใครนะเห็นนะ โคตรง่ายเลย เป็ดมาดิเป็ดหนึ่งคนเป็ดเป็ดหนึ่งคนนี่เป็ด เป็ดหนึ่งคนอยู่ตรงนี้มา เออ เออ เออ
ใครตายเว้ย
อืม ไอ้ไผ่
เดี๋ยวเฟี้ยวจัดเอง
ไหนเอ่ยบอกมาหน่อย
เขาไม่อยากเขาบอก
คอยรู้ เออบอกบอก
อย่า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 
ไอ้คนนี้เฟี้ยวๆอ่ะตอนเนี้ยมันกำลัง
บอกบอก
ไปที่ เบอร์
ที่ไหนนะ
เออรัดเองหลบตรงนั้นแหละรัดเออสวยสวยเก่งมาก
ไหนนะ
ไม่บอก
เอ้ย
เออ ดีดีไผ่เดี๋ยวเขาเขาไม่บอกเองละ ที่รู้ๆอ่ะเบนเบนเอาเฮียตายไปละ
ดากอนกาโตะ
อื้อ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 
ไม่ต้อง เป็ดได้ช่วยไหมเป็ดไปช่วยทีหนึ่ง
โอ้เห็นเลยเห็นเห็นเห็นหลังหมาเดินว่ะถือมีดจ่อเดินไปว่ะเมื่อกี้เดินผ่านกูเฉย
อ๋อเห็นละ เดี๋ยววะ อยู่ไหนเอ่ย
เอาบอกเห็นแล้ว
ไหนเอ่ย
เนียนไหมวะตัวนี้
เป็ดไปด้วยเป็ดเขาร้อน โยโยโย
เออ
เฮ้ยนั่นใครน่ะ เฮ้ยเป็ดมาช่วยหน่อยหนึ่งคนดากอนดากอนดากอนอยู่นี่ดากอนกาโตะดากอนกาโตะ ดากอนกาโตะอยู่นี่ ไปไปทางเองแล้วไปทางจับมัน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  เฮ้ยทำไมมันวิ่งเร็วแท้
มันใช้ฉายาเคลื่อนที่
โอ้
วิ่งเร็วกว่าเขาอีกเขาใส่ฉายาเคลื่อนที่เต็มเลย แล้วก็ใส่ล่ำสี่นั่นแหละ
เขาเขาวิ่งเร็วไหม
มันอยู่ไหนอะ ใบหน่อยใบหน่อยสิสามนาทีสุดท้ายแล้ว
อย่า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 
ใบแค่คำเดียวก็ได้ อันที่มันใช้เป็นประโยชน์เบ
แบ
แต่เรือไม่มีดูหมดแล้ว
บู
อะพี่เขาบอกให้โดดลงน้ำแล้วไปหามัน
เบ
มันดำน้ำอยู่อ๋อดูแล้ว
แม่งรู้ดีรู้ดีรู้ดี
ใคร
พี่เองอ่ะรู้ดียังวะ
<laughs> ต้องโยนแฟลชไปที่ที่หนึ่งอะถึงจะมันจะออกมาเออ
เฟียวบักแล้ว
บั๊กเหรอ ถ้าจะเป็นบั๊กอ๋อเขารู้ละ
ไม่บอกทำไมอะ
มันอยู่บ้านเรามันอยู่บ้านเรา
แม่งสัตว์
หรือวะ
แม่งมาแล้วเหี้ยได้ยิน
สิ เอ้ยนั่นไงเมื่อกี้ยังเห็นอยู่เลยไม่ไงนะไม่ไงนะตามมาตามมาตามมา นี่ไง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  เมื่อกี้ยังเห็นอยู่ ทีนี้แหละเขาได้ยินอยู่ เห็นอยู่เห็นด้วยเห็นด้วยเมื่อกี้เดินผ่านเลย ดูบนให้ มีใบหน่อย
คุณรัฐจะรอดหรือไม่ต้องมาดูกัน
อุ้ยยังไงก็แพ้อยู่ดีเขาสองสองหนึ่ง เองแพ้แล้ว
เออเอาดิ
รัฐรัฐเขาว่าตรงเมื่อกี้ ดีดีเมื่อกี้ดีแก
เมื่อกี้เหรอเมื่อกี้เหรออ๋อรู้ละ
กลับไป
แต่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 เขาว่าเขาได้นะเว้ย
เมื่อกี้ยังเห็นเดินผ่านเลยเลย
โอ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ชนะ
มาไหม เดี๋ยวเขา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 
ลาลูกซองลูกซอง ลูกซองหน่อย